ฮัลโหลไลฟ์แล้ว เดี๋ยวพาดูร้านกาแฟตรงนี้นะคะ อ้าว กลับด้านก่อน <laughs> อันนี้คือลองทำให้พี่สาวดูก็เลยเฉลย จริงๆร้านเนี้ยเดี๋ยวจะต้องถ่ายแบบนี้เริ่มตรงนี้ โอเค นี่ พาดูเลยนะคะ บรรยากาศได้เก่ามากแต่ต้อง บรรยากาศได้ความเก่ามาก แต่ว่าต้อง นี่ละมุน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  นี่ พามา กำลังคุยกับพี่สาวว่าเราอะไม่ได้สายตัดต่อมาตั้งแต่แรกเราแล้วก็พี่สาวเขาถ่ายรูปเนี่ยเขาจะถ่ายเป็นไลฟ์